อันนี้มาชมเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โคกหนองนาโมเดล บ้านพี่แพทนะคะตำบลบุงคา บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีการขุดคลองด้วยนะคะ ขุดคลองเป็นแก้มลิงป้องกันน้ำท่วม คลองไส้ไก่แก้มลิงมีสระน้ำด้วยนะคะ มีผลไม้ มีดอกไม้ มีมะม่วงด้วยนะคะ มีเป็ด มีไก่บรรยากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม มีดอกสิรินธรวลีด้วยนะคะท่านผู้ชม มีมะพร้าวด้วยค่ะท่านผู้ชม มีอะไรด้วยนะ มีดอกกล้วยไม้ค่ะท่านผู้ชมสวยงามมากค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ